สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้ามิตรจะพาไปทำ ก๋วยเตี๋ยวหลอดห่อไส้ ถั่วงอกเต้าหู้หมูสับนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีหมูสับค่ะ หมูสับใช้ประมาณ3ขีดค่ะ เต้าหู้เราก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เต้าหู้ขาวค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ 1ก้อนค่ะ ต่อไปเห็ดหอมเราก็แช่น้ำนะคะ ให้นิ่มแล้วก็มาหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าค่ะ ไชโป๊ค่ะ ไชโป๊สับค่ะ อันนี้ก็ต้นหอมซอย ถั่วงอกค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะคะ เวลาผัดน้ำจะไม่เยอะนะคะ กระเทียมสับค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวค่ะ ป้ามิตรจะใช้แค่น้ำตาลทรายกับซีอิ๊วขาว พริกไทยป่นนะคะ ปรุงรสค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูวิธีทำเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป เราจะทอดเต้าหู้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วค่อยเอาเต้าหู้ลงไปค่ะ ทอดเต้าหู้ให้พอเหลืองก็พอนะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ต่อไปค่ะ ผัดเห็ดหอมต่อไปเลย เอาเห็ดหอมลงเลยค่ะ ผัดต่อไปให้หอมค่ะ ลงตามขั้นตอนนะคะ ไส้ก๋วยเตี๋ยวหลอดเราก็จะหอมน่าทานค่ะ ต่อไป ไชโป๊สับใส่ลงไปค่ะ ผัดต่อไปให้หอมค่ะ ผัดให้เครื่องหอมนะคะ ลงกระเทียมค่ะ ต่อไปค่ะ ผัดให้กระเทียมหอมค่ะ หอมแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาหมูสับใส่ลงไป ผัดหมูสับต่อไปให้สุกค่ะ หมูสับสุกแล้วนะคะ เราก็จะลงเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ที่เราเอาไปทอดไว้อะค่ะ ใส่ลงไปเลย ปรุงด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่นค่ะ ผัดต่อไปค่ะ ไส้ของเราจะหอมนะคะ วิธีของป้ามิตร ต่อไปลงถั่วงอกค่ะ ผัดต่อไปค่ะ ถั่วงอกเริ่มสุกเราก็จะเอาต้นหอมใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ต้นหอมซอย ผัดต่อไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้นะคะ เราจะไปทำน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ น้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวหลอดเราก็จะใส่น้ำไปก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำส้มค่ะ ใส่ลงไป อย่างละ3ช้อนโต๊ะค่ะ ตามชอบนะคะ แต่ก็จะให้ออกหวานเปรี้ยวเค็มตามนะคะ มี3รสค่ะ ใส่เกลือค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเอาขึ้นไปตั้งบนเตาให้เดือดค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ ใส่ลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาขึ้นไปตั้งบนเตาแก๊สให้เดือด แล้วก็ยกพักไว้นะคะ เดือดแล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ ส่วนพริกที่เราจะใส่ในน้ำจิ้มนะคะ เราก็จะปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วค่อยใส่ ต่อไปเรามาดูวิธีห่อเลยนะคะ เราจะใช้แผ่นก๋วยเตี๋ยวนะคะ วางบนภาชนะแล้วก็ตักไส้ลงไปในแผ่นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทำการห่อค่ะ ดึงแผ่นก๋วยเตี๋ยวเข้ามาทั้งสองด้านค่ะ แล้วก็ม้วนขึ้นไปเลยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะห่อไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ห่อเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งซึ้งให้น้ำเดือดก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาก๋วยเตี๋ยวของเราขึ้นไปนึ่งนะคะ น้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอาขึ้นซึ้งนึ่งประมาณ 3 นาทีนะคะ ปิดฝานึ่งไปประมาณ 3 นาทีนะคะค่ะ เดี๋ยว 3 นาทีผ่านไปค่ะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอากระเทียมที่เราเจียวไว้นะคะ มาโรยไว้นะคะ เวลาเราเอาขึ้นใส่จานก็จะได้ง่ายนะคะ แผ่นจะไม่ติดค่ะ ตักขึ้นใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มนะคะ ค่ะ ป้ามิตรขอฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ามิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ